สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการใช้ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดอเนกประสงค์ FW1 เพียง 3 ขั้นตอนง่ายๆเลยค่ะ แค่เขย่า ฉีด เช็ด โดยไม่ต้องใช้น้ำ การันตีคุณภาพด้วยยอดขายอันดับหนึ่งในประเทศสหรัฐอเมริกา ญี่ปุ่น และก็ออสเตรเลียค่ะ สำหรับท่านที่สนใจสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ หรือสอบถามเพิ่มเติม สามารถติดต่อได้ตามรายละเอียดดังนี้ค่ะ